วิธีแก้นะที่เราจะไปช่วยเขาได้นะสำหรับคนในครอบครัวนะที่เป็นซึมเศร้าหรือก่อนที่มันจะสายนะวิธีแก้อันแรกก็คือว่าเราจะต้องไม่ไปซ้ำเติมให้เขารู้สึกผิดนะอย่าพยายามตำหนิในสิ่งที่เขาไม่ทำนะเพราะว่าคืออันแรกนั้นมันมาจากเราไม่รู้ว่าเขาซึมเศร้าก่อนคือส่วนใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยจะดูไม่ออกว่าเด็กกำลังซึมเศร้าสามีจะดูไม่ออกภรรยากำลังซึมเศร้าภรรยาดูไม่ออกว่าสามีกำลังซึมเศร้าพอเขาซึมเศร้าเขาก็จะออกอาการ3แบบคือไม่รับผิดชอบตัวเองใช่ไหมและเราฐานะคนปกติเราก็จะยิ่งไปกดดันเขาว่าทำไมไม่ทำสิ่งนี้ทำไมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมไม่ทำเรื่องนี้เราก็ไปซ้ำเติมความรู้สึกผิดข้างในของเขาเขาก็จะซึมเศร้ารุนแรงมากยิ่งขึ้นเข้าใจไหมมันพอไปซึมเศร้ารุนแรงมากยิ่งขึ้นมันมี2ทางคือระเบิดเลยหรือไม่ก็ล้มไปเลยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าเติมความรู้สึกผิดนะอันที่2คืออย่าขัดใจนะการขัดใจก็คือการที่เราปิดช่องระบายถ้าเกิดเราขัดใจก็เหมือนเราไปปิดท่อไม่ให้มันระบายออกมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็พยายามแบบว่าตามใจแล้วทำสภาวะให้มันมีความสุขน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะพยายามทำเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนในบ้านสามารถสื่อสารได้นะโดยเฉพาะคนที่แบบทำให้คนในบ้านซึมเศร้าง่ายคือคนที่เจ้าระเบียบนะคนที่แบบว่า perfectionist เนี่ยทำให้คนรอบข้างเนี่ยเป็นซึมเศร้าง่ายมากเลยนะครับอันที่3นะครับพยายามทำยังไงก็ได้นะให้เขาพูดออกมานะให้เขาค่อยๆพูดให้เขาเล่าเรื่อง นะให้เขาสนใจในตัวเขานะซึ่งการที่จะทำให้เขาพูดออกมาได้เนี่ยมันต้องมาจากว่าเราจะต้องเงียบตามเขาให้ได้ก่อนเหมือนกับว่าอย่าไปจี้ถ้าเราถามเขาแล้วแล้วเขาไม่ต้องการเนี่ยเราก็หยุดก่อน ก็พยายามอยู่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆแบบชวนคุยกับถามคำถามให้เขาได้ระบายนะอาการคนที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเหมือนลมในลูกโป่งที่กำลังจะแตกนะสูดลมไปเรื่อยๆสูดลมไปเรื่อยๆถ้าเกิดเขาได้ระบายได้พูดออกมาเขาจะดีขึ้นคนในบ้านคนหนึ่งเขาเป็นซึมเศร้าติดยาและมีปัญหาคือคนในบ้านล่ามเลยนะและบางทีก็มักจะพูดจาแบบเพ้อเจ้อทำให้คนในบ้านเนี่ยไม่ค่อยอยากฟัง ใช่ไหมเพราะเพ้อเจ้อบางทีคนพวกนี้ไปเห็นภาพหลอนไปได้ยินเสียงอะไรแล้วคำพูดเขามันดูไร้สาระมันเพ้อเจ้อพอทุกคนในบ้านปฏิเสธที่จะฟังเขาอ่ะเหมือนกับไม่ฟังที่เขาพูดเขาก็ไม่มีที่พูดเขาก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะจำศีลแล้วก็เสียงในหัวก็จะดังจากเสียงข้างนอกเพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยคนเหล่านี้พยายามให้เขาพูดพูดผิดพูดถูกผิดหลักการไม่ต้องสนใจให้เขาได้ระบายให้เขาได้พูดไม่ต้องตัดสินว่าผิดหรือถูกแค่ฟังเขานะยิ่งเขาได้พูดมากเท่าไหร่เขาจะยิ่งอาการซึมเศร้าหายคนที่เป็นซึมเศร้าคือเสียงในหัวเต็มเลยเราแค่ไม่ได้ยินถ้าเรามีเครื่องฟังเสียงในหัวจะได้ยินเสียงคนพวกนี้เพราะนั้นถ้าเขาได้ระบายได้ระบายได้ระบายเขาจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะคำที่เขาพูดนั้นเราจะต้องไม่รู้สึกว่าเขาพูดผิดเขาทำอะไรไม่ดีพยายามให้เขาได้ระบายให้เขาได้พูดตลอดนะ ถ้าเขาพูดไม่ต้องไปใช้ตรรกะผิดถูกดีไม่ดีอะไรเนี่ยแค่ให้เขาระบายคิดว่าเป็นการระบายลมออกมาอะไรแบบนี้ก็มีอยู่บ้านหนึ่งนะคือเหมือนคนแก่คนหนึ่งนะเขาเหมือนเป็นซึมเศร้าแต่เป็นซึมเศร้าเชิงก้าวร้าวนะบางทีก็พูดหยาบคายหรือทำตัวไม่น่ารักหรืออะไรก็ตามบางทีเขาบอกว่าเขาเห็นผีตรงนั้นเห็นผีตรงนี้เขาก็มาปรึกษาผมว่าทำไงผมก็บอกว่าให้ทุกคนในบ้านเตรียมเลยเวลาเขาพูดอะไรเอออเอออเอออเล่นบทตามไปเลยไม่ต้องไปต่อต้านอะไรแบบนี้ก็คือให้พูดพูดอะไรพูดไม่เป็นไรอย่าไปใช้ตรรกะว่าผิดกับถูกให้เขาได้พูดออกมาเขาเห็นอะไรพอเขาเห็นอะไรถามลักษณะสมมติว่าคนคนนี้เห็นภาพหลอนเห็นผีหลอนหรืออะไรก็ตามเราถามเช่นผีสีอะไรมีขาไหมใส่เสื้ออะไรผู้ชายผู้หญิงคือถามให้เขาอธิบายให้เขาพูดแล้วก็ไม่ต้องมองว่าเขากำลังโกหกเขากำลังหลอนหรืออะไรถ้าเกิดเวลาเขาสื่อสารกับเราพอเขารู้สึกว่าเราเนี่ยเหมือนเขาเรียกดูถูกเขาเขาจะไม่พูดกับเราแล้วเพราะฉะนั้นพยายามฟังแบบไม่ตัดสินคิดซะว่าเขาเห็นจริงซึ่งจริงๆเขาก็เห็นนั่นแหละแต่มันเป็นสารเคมีในร่างกายหรืออะไรก็ตามที่มันสร้างภาพหลอนเพราะฉะนั้นเราก็ถามว่าเสียงเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาไงมาทิศทางไหนเขาพูดอะไรเขาต้องการอะไรให้พูดออกมาเรื่อยๆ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 พอเขาได้พูดพูดพูดจนจุดหนึ่งนั้นเขาหมดที่จะพูดเขาก็ปกติเลยแต่รอบหน้ามันก็จะมาใหม่นะมันก็จะสะสมมาใหม่เพราะฉะนั้นก็ทนนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยให้เขาพูดเขาจะหนักแล้วสุดท้ายเขาจะก้าวร้าวจนเราต้องลากเขาให้ไปกินยาแล้วก็สุดท้ายก็หนักกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดเราจะทำให้เขา หายขาดเลยเราก็ใช้การโคชชิ่งนะเขาเรียกไปเปลี่ยนข้อสรุปในข้อมูลในหัวของเขาที่เขาเคยเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาซึมเศร้าอะไรแบบนี้ก็ช่วยได้